ฮัลโหล ฮัลโหล พี่น้อง สวัสดี สบายดี มิงกะลาบา อ้าวห่วย มาเบิด <laughs> สำบายดียามแลงแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเจ้หนวด มาหาเจ้หนวด แต่นางบ่อยู่ จักไปทางใด เดี๋ยว มีคนมาบอกมา เอ่อ มารายงานเราว่าอิหยังเกาะ ไผสิ อิหยังน้อ บ่าวบอยคือบ่ไปเป็นญาติผู้ใหญ่ขออั่น เมียให้ว่าซั้น พี่น้องสิบอกว่า เราสิบอกเด้ออันนี้ ผู้ใดสิซี้ ผู้ใดสิเซิง ผู้ใดสิไปซี้กันทางใดก็แล้วแต่เนาะ อย่ามาเว้าถึงเรา บ่ต้องมาบอกเราดอก เพราะว่าเราบ่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วเนาะ ผู้ใดอยากซี้ไป ผู้ใดอยากมีแรงก็ไปซี้กันโลด เพราะว่าฉันไม่ได้ชอบ เราบ่ได้ยุ่งเกี่ยวเนาะ ผู้ใดอยากมีแรงก็ซี้กัน ส่ำนั้นล่ะ เราก็มีเวียกมีหน้าที่ของเราที่จะต้องทำ ตอนนี้เราอยู่ที่ อั่น บ้านเจ้หนวด มาสิมาอัปเดตห้องน้ำของนางว่าไป ไปฮอดขั้นใด มาก็บ่เห็น จักว่าไปทางใด ไปหาควายบ่ คือเห็นไปโผล่อยู่ช่องเจ้เกาเหลาพู้นว่าไปหาควาย ไปนั่งสะแตกข้าวอยู่นำเจ้เกาเหลาพู้นจั่งวะ แม่นบ่ หรือแนวใดนี่ล่ะ เนาะ สำหรับเรื่องคนอื่นแบบเรื่องไร้สาระน่ะบ่ต้องมาบอกเราดอกว่า เออ บ่ต้องมาบอกเราเด้อว่า ไปเบิ่งเด้ออยู่ช่องนั้น ไปเบิ่งเด้ออยู่ช่องนี้ บ่ เราสิบ่เว้าถึง เนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันจบแล้วตั้งแต่มื้อตำบักถั่ว เนาะ ตั้งแต่มื้อตำบักถั่วพู้นล่ะเนาะ อือ ส่ำนี้ เรือนครัวยาย มาก็คือเห็นดินอยู่นะหั้นบ่ เอาดินมาใส่ไปถมในทาง ฮะ ปาโตขุดขึ้นจากนี้นะ ยายมาเลยพี่น้อง มาแต่ทางไหน
สบายดีมาแต่ยาม
เป็ด เออ
มาแต่ยามโควิด
เออ เพิ่น เพิ่นถูกยามพี่น้องมื้อนี้
โดยโดยมาแต่ยาม
ยามหมู่บ้านพี่น้อง หมู่บ้านล็อกดาวน์เด้
แม่น เพราะว่าเขาสิตั้งจากนี้ไปอีกก็สิบห้ามื้ออีก เริ่มใหม่
อืม ฮอดวันที่ซาว
เริ่มใหม่ตลอด
ก็ได้ว่ามุงหลังคาเรียบร้อยเลยซั้นดอก
<laughs> หากะสามวันมันสิมุงหลังคาเรียบร้อยได้จั่งใด
<laughs>
ยังบ่ทันไปเบิ่งมัน
ไปเบิ่งปะพี่น้อง ฮอดไสละความคืบหน้า
ไปยาม หากะสามวันนี่ก็ขุดคุ้มนี่ก็บ่แห้งแล้ว
ก็ได้ว่ามุงหลังคาแหละ
ยัง
อืม พอแล้วนี่
เด้นี่ยังลงส่ำนี้แล้วนี่ก็แปลง
เออโอเคแล้ว โอเคแล้ว
นี่พอดีเอาดินตัวนี้ออกเบิดแล้วก็แปลง แปลงแล้วก็พอดี
อืม แม่นแม่นแม่น ป้าตัวเก่งเติบพี่น้อง
นี่มันก็ได้สามวันมันหินหนาเทิงมัน
เฮาว่าแล้วหมากหินน่ะมันมีแต่เทิงๆเฮาว่า
มันอยู่เขตหนึ่งอยู่คนละเขต ดินมันก็เริ่มมันเหนียวดะ
ทางลุ่มมันเป็นดินดากพี่น้อง
นี่มันเป็นดินดากทั้งลูก
มันสิบ่เต็มซะบ่
จาก โผนความแข็งมันน่ะถึงน้ำบ่บกได้
ก็แม่นนั่นแหละ
มันหกเลยเพราะว่ามัน
โอ้คันเจ้าใส่ปอกนี่เต็มอย่างรวดเร็ว
แม่น
หากมี
ดินน่ะ
อื
มันดูมันแน่นความเห็ดเอาไปเฮ็ดเตาก็ยังได้
ม ดินก็ดินเหนียวโพดเหนียวโพบาดนี่ ทางเทิงเพิ่นแม่นหมากหิน
มันเทิงเป็นหมากหิน
หมากหินมันมักอยู่หนาแบบนี้แหละ ยังสิขุดลงอีกซะบ่หรือว่าพอแล้วส่ำนี้
นี่นี่ขุดออกเบิดนี่แล้วก็แปลงแล้วก็คือใส่ได้
เออ อืมๆๆแม่นๆ
ขุดออกเบิ่งตัวนี้แล้วก็แปลงแล้วก็แปลงขอบข้างคือใส่ได้
อืม
แบบนี้นะ
กว้างเติบ ก็แม่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเผื่อมันซึม
ดินมันแข็ง ต้องเอาเลิกได้ตื่นบ่ได้เด้มันดินดาบแบบนี้นะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
โธ่ เล่นต้อง
เหนียวก็เหนียวคักเนาะ พี่น้องยังขุดบ่ทันแล้วดอกครับ ยังดีที่ฮอดพี่
แม่น สามวันดินมันแล้ว
เฮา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 มาแล้วเฮาเห็นนั่น ว่าห้อย เอ้าห้อยรถไผวะ
ว่าแล้วหยัง
เห็นห้อยรถใหญ่ ว่าผู้ใดเอาดินไปถิ่มนะฮะ
อ๋อ
ห้อยรถไถติหรือรถใหญ่เดี๋ยวนี้
พอรถไถสิรถใหญ่สิแก่ รถไถรถใหญ่สิแก่เด้
อืมอืม รถไถ
ไปยามเขาเจ้า โอ้ดินน่ะ ไปปั้นเตาก็ได้ไปเฮ็ดดินบล็อกดินจี่ก็ได้
มีคนบอกว่าเจ้หนวดเล่าประสบการณ์ให้ฟังแหน่ ก่อนเจ้หนวดสิมาถึงทุกมื้อนี้นะ ฝ่านฝ่าอิหยังมาแหน่
<laughs> ก็หลายอย่างอยู่ประสบการณ์ก็คือไปทำงานก่อสร้างนะ
ครั้งแรกออกจากบ้านไป
โดย อยู่แถวบางนาตราดพู้นแหละไปทำงานกรุงเทพนะ
อืม
พายกระเป๋าถุงดาวเทียม ถุงดาวเทียมที่ว่าเขาใส่
อืม
รองเท้าอันเอาไปขายหั้นเด้
อืม ทุ่งทะเลเด้พี่น้อง
ถุงทะเลน่ะมันเป็นถุงดาวเทียมสมัยก่อนน่ะเด้
เขาเจ้าเอิ้นว่าทุ่งทะเล แม่น
แล้วก็ไปทำงาน อยู่ได้ประมาณสิบกว่าวันนี่แหละ
หนี
อยู่ในอันนั้นน่ะ อยู่ทำงานก่อสร้างอยู่วัดบุญรอดน่ะ
เอาเจ้เอาเอาจั่งซี้ซะ อ่า เจ้าไปอยู่หม้องใดที่ว่าลำบากที่สุดว่าซั้นซะ ไปทำงานนี่
ที่ลงเรือ
เออ ไปเรือนำแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อืม
ที่ไปลงเรือที่แบบไปอัน ลาบ
เราถูกขายออกทะเลพี่น้อง
ว่าสิไปลาบปลามาทำปลากระป๋องนั่นแหละ
ไปทำงานอยู่ในเรือ <coughs>
ว่าสิไปทำปลากระป๋องไปผัดไปถือขาย
อืม
ถือขายมาแล้วก็ เงินยังเหลือห้าร้อยเอาลงไป ก็เสื่องไว้ในกระเป๋ากางเกงบ่ให้ผู้ใดรู้
อืม อืม ประมาณสองเดือนห้าร้อย <chuckles>
<laughs> สองเดือนห้าร้อย แล้วก็มาเข้าเรือมาสะพานปลาสงขลาหาดใหญ่
ที่จริงน่ะเพิ่นเว้าไปแล้วในช่องชะนีป่า เพิ่น
โดย
เพิ่นถูกขายออก ออกเรือไปเกาะสิงคโปร์พู้น แล้วบัดนี้เพิ่นได้ไป อั่น ทำงานให้เขาฟรีน่ะสอง สองเดือน
ถือขายอยู่มหาไชนี่แหละ แต่ไป
อืม
ลงอยู่อันน่ะ
ถูกขายอยู่มหาไช
ไปลง
เจ้ารู้อยู่ราคาเจ้าน่ะเท่าใดเขาเอาไปน่ะ
บ่รู้
บ่รู้แหล้วเนาะเพราะว่า
เขาจ้างเป็นเดือนในเดือนหนึ่ง
อืม
สี่พันห้า วันร้อยห้าสิบ
แต่แม่น้องเทนนั่นน่ะก็ยังเคยถูกขาย อือ ถูกขายผัด
วันร้อยห้าสิบ
ถูกขายผัดคนรู้จัก คนที่เรารู้จัก
โดย
ขาย
แล้วก็ ก็กลับมาบอกตัวเขาเจ้าทำงานบ่แข็งแรง
อืม เพิ่นก็เลยว่าไปตั๋วเขาว่าทำงานบ่แข็งแรงมันก็เลยเข้ามาได้
เขาเจ้าเขาเจ้าก็เลยให้เขาอัน ก็เลยเขาให้เข้าฝั่ง ที่คนจึง
เจ้เจ้าไปอยู่แถวใดแหน่กรุงเทพน่ะไล่สู่พี่น้องฟังเบิ่งดู ไล่มาให้มันเบิด
<laughs> มามันเบิด
อืม
เด้อ
ว่าทำงานอิหยังแหน่
แต่แรกๆก็คือไปทำงานก่อสร้าง
อืม
สองมาก็โรงงานแหวนอยู่ตลิ่งชัน
อืม
แล้วก็สามมา
จิวเวลรี่บ่ เป็นจิวเวลรี่ พวกแหวนบ่ เครื่องประดับ
แม่นแม่นแม่นโรงงานแหวน พวกเจลลี่หั้นเดะ
อืม จิวเวลรี่
เจลลี่แล้วก็
อยู่ตลิ่งชันแล้วไปไสต่อ
แล้วก็มาบางบัวทอง
อยู่บางบัวทองพี่น้อง
แล้วก็อันหยัง พระรามเจ็ด
เออ พระรามเจ็ดก็ได้ไปพี่น้อง
อยู่พระรามเจ็ด
อืม
แล้วก็มาเสาชิงช้า
อืม เสาชิงช้าก็ได้เข้าไปอยู่ตินะหั้นน่ะ
โดย โดย
ป๊าด
ทำ ทำงานอยู่นะหั้นต้องกินข้าวอยู่ในวัด
อ่ะ เจ้าไปเฮ็ดหยังในเสาชิงช้า เออ ให้ความสนใจ
โรงงานหวายที่เขาเฮ็ดขอบของอันนั้นเดะ ของรถมอเตอร์ไซค์นั่น เบาะรถน่ะ
อืม
ขอบมันเขาสิฮ้องว่าหวายเป็นภาษาไทย แต่ว่า
อืม
บ้านเราก็เป็นพลาสติกนั่นแหละ
อือ ๆ ๆ
สามมาแล้วก็ไปทำงานก่อสร้างอีก อยู่มีนบุรี
อืม อา
อยู่มีนบุรีก็ถูกโกง เถ้าแก่ยืมเงิน
อืม เถ้าแก่ยืมเงินลูกจ้างพี่น้อง
<laughs> แม่น
โอ้ย
เถ้าแก่ยืมเงินนั่น สี่พันห้า ก็เพิ่นก็จ่ายบ่เบิด เดี๋ยวนี้ก็ยังเหลือค้างอยู่พันห้าร้อยบาท
อืม จ่ายมาสามพัน
แม่น เพิ่นยืมเงินไปซื้อ
มิน ออกจาก
ข้าวให้ลูกน้อง
ออกจากมีนบุรีบัดนี้
ออกมีนบุรีน่ะบ่ แล้วก็มาอิหยัง
อืม
อืม ที่บางพลัด
เจ้าไปอยู่แต่ละบ่อนนี่จักปี
ปีกว่าๆนี่แหละปีปลายปีปลายเบิด
อืม มีแต่ปีกว่า ปีกว่าแล้วไป
แล้วก็ไปอยู่มหาไซ
อืม
อยู่มหาไซเนี่ยก็อยู่กาหลงน่ะเด้เขตมหาไซสมุทรสาคร
ไปเฮ็ดหยังกาลง ไปเฮ็ดหยังอยู่
ทำงานก่อสร้าง
อ๋อ มหาไซ
เขาว่าให้ไปเป็นกรรมกร
อืม
แต่บาดนี้กรรมกรกับช่างล่ะราคามันเท่ากัน
เอ้า
เขาก็เลยให้ไปซื้อคอนตีมาเป็นช่างนำเขา
<laughs> เอ้า เป็นตาหัวอีหลีเนาะ
<laughs> แม่นเขาก็ให้เป็นช่างนำเขาจั่งค่าแรงเท่ากันเขาว่า
<chuckles> เออ เออ
ก็ไปแบกไม้ยูคาซอยเขา แถวกาหลงนั่นแหละ
อืม อืม
โรงงานพลาสติกเหมือนกัน
อืม มหาไซแล้วไปไสต่อ
ออกจากหากำมาไปจังวะอิหยังอืม
บางปะกอกนี่ล่าสุด อันนี้นะ
แม่นนี่นะนี่นะบางมด
อืม มาบางมดอีก มึงดูวนเวียนอยู่แถวนั้น <chuckles>
<laughs> โรงงานกลึงเขาเจ้า
อืม โรงกลึง
เพราะว่ามันเป็นเหล็กเด้เขาเจ้าทำเป็นแหวนเป็นหยังหั่นแหละแหวนที่รองรถเขาเจ้านั่นแหละ
อืม ฮะ เออ <chuckles>
ที่อันนั้นอยู่บางบักอันนั้นแล้วอยู่บางมด
อืม บางมดแล้วไปไสต่อ
บางมดแล้วก็ไปอยู่บางบัวทองอีกขายวัสดุก่อสร้าง
อืม
ก็อยู่นานก็ประมาณสองปีเนี่ย
<coughs> อืม
ออกจากหาก็ไปท่าข้าม
อืม
เขตแถวบางบอนนั่นแหละ
อืม ท่าข้าม อืม
แล้วก็โอ้ยมันมีหมดหลายหม้องไปอยู่เนาะ <laughs> มันมีหลาย
อันนี้นี่ ก็เว้าไปให้มันเบิดว่าไปไสแหน่
มันมีหลายหม้องไปแล้วก็อิหยังวะอยู่ในวงเวียนใหญ่
อืม ไปอยู่วงเวียนอีก
วงเวียนใหญ่โรงงานกระดุม
อืม
ซอยสิบนี่แหละประมาณนี้แหละจำบ่ค่อยได้ปานใดอยู่ซอยสิบโรงงานกระดุมน่ะ
กระดุมกางเกงบ่
บ่กระดุมปักเสื้อผ้านี่แหละ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็กลับออกจากหากะไปอยู่กับเฒ่าแก่เขาอยู่บางมดอีกคือเก่า
อืม
กลับไปอยู่บางมด
อันบ่อนที่เจ้าว่ามานี่คือไปบ่อนใหม่เรื่อยเรื่อยแม่นบ่
แม่นแม่นแต่ว่ามัน
เออนายจ้างใหม่เรื่อยเรื่อย
แม่น
อืม
แล้วก็มาอยู่ปากคลองตลาด
มาเฮ็ดหยังในปากคลองตลาด
เข็นของ
อ๋อ เข็นของในตลาด
ค่าแรงก็ แพงคือบ่แพงสมัยก่อนเนาะเพราะว่าวันละสองร้อย
อือ ๆ
ก็อยู่ได้เดือนหนึ่ง
อืม
ตำรวจก็เลยจับว่าเป็นต่างด้าว
<chuckles>
<laughs> ต่างด้าวเขาบ่ได้ว่าเป็นคนลาวนะ
อืม
เขาว่าเป็นคนไทยเออบ่แม่นว่าผิดเขาว่าเป็นพม่า
ประภา อ๋อ
เฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่เชื่อในพม่านะ
อืม
เขาว่าพม่าเขาให้ให้เขียนภาษาให้เขาบอกว่าเขียนบ่เป็นผมเป็นคนลาวเลยว่าแนวนี้
อืม อืม
ก็อยู่ประมาณได้เจ็ดมื้อ
อ้าว
อยู่ในคุกนะ
<laughs> อ้าว เว้าอีหลี
<laughs> อยู่ในคุกนะ
โอ๊ยพี่น้อง โอ๊ย พีกเพิ่นมาพีกตอนนี้บาดนี้ <chuckles> เจ้าก็เลยว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ในปากคลองตลาดได้เจ็ดมื้อ
บ่อยู่ได้เดือนหนึ่งแล้วเฒ่าแก่เขาอันอันนั้นแบบทำงานนอกเวลาแล้วพอดีตำรวจมาตรวจนั่นเด้
พี่น้อง มาต่ออีก เจ้หนวดเลาว่าเลาเกือบตาย เลาลงไปในขุมเมื่อกี้นะ <laughs> อากาศบ่เข้าเลา
จนมานั่งกินน้ำ
<chuckles> บ่ยาย อันดินบ้านนี่ปันกันเรียบร้อยบ่หรือว่าบ่ได้ปันหรือว่าปะโล่งมันจั่งซี้
แบ่งกันเลยเด้
อ๋อเพิ่นแบ่งกันแล้วพี่น้อง
มันสิมีหลักอันนั้นเด้นะเห็นบ่ลัก
แม่นแม่นแม่นหลัก
ลักโฉนดนะ
เออหลักโฉนดเออนี่เด้ของไผของมัน
ของไผของมัน
อันนี้ของไผแหน่ซะของไผแหน่
ที่กลางนี่ก็ผายอันนี้เป็นของท้าวจอย กลางขึ้นไปทางนั้นก็ ของข่อยแล้วก็ของนางพ่อแม่ท้าวต้า
อ๋อ อืมอืมอืม
ลงมาทางนี้ก็ของแม่น้องดำ
เขาเจ้าปันกันแล้วล่ะที่เห็นเดินกว้างๆนั่นบ่แม่นว่าของเจ้หนวดผู้เดียวเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเนาะ
แม่นแม่นพอแบ่งกันเสียภาษีไปแล้ว
เออ เป็นของญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเพิ่นแบ่งกันเรียบร้อยแม่นเป็นของไผของมัน
ของไผของมันหมดแล้ว
อือของเจ้หนวดก็เซิงเรือนเลาลงไป
โดยโดย
จักฮอดไสบ่รู้
ที่ว่านั่นในห้องน้ำนะ
อืม นี่เด้นี่หลักนี่นี่เซิงมือเรานี่นี่ เซิงปลายนิ้วมือเรานี่หลัก
โดย
หลักแดนแดนเรือน
เป็นพูดของไผของมัน
แม่น ลูกหลายแนวนี้แหละ
แบ่งกันคนละส่วน
ประสบการณ์เราเยอะ เจ้หนวดนะ
ประสบการณ์หลายสิ่งหลายแนว
อือ
เริ่มเล่าที่ไปเข้าคุกอยู่ร้อยเอ็ดนะ
เอ้าร้อยเอ็ดเพิ่นไปสึกคุกอิหยังอีกแหละ
เกือบเดือนหนึ่งโห ลักลอบ คนต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองเขาเจ้า
พี่น้องสาธุอย่าว่า
ไปกลางคืนนะพี่น้องเอ๋ยไปกลางคืนนั่งรถปิกอัพอยู่หน้าซีดานี่
อ้าว
ไปกลางคืนไปผัด มันจะมีด่านตรวจอยู่สุวรรณภูมิ
อืมอยู่ร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิพี่น้อง
ทางเขาสุวรรณภูมิเลยอยู่ร้อยเอ็ด แล้วก็
เป็นแนวใดบัดนี้
แล้วก็ลงมาเขาก็เอาไปไป
อืม
บ่อนห้องกักขังเขาเจ้า
อ๋อ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
เขาตรวจหนังสือ
ก็ตัวหนังสือมันมันไปรถเมา
บ่เห็น อืม
รถเมาก็
รถเมาแนวใดจั่งบ่จั่งบ่พาหลบ
เอา <laughs> ก็ว่าลบไปแหละไปฮอดเพราะว่า บ่จักทางสิลบอันผู้ไปก่อนน่ะสิโทรบอกกันก็บ่โทร
โอ้ยจะแม่นสาดเนาะ อ๋อก็เป็นโชคดีของนางหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยได้ไปเห็นตำรวจหล่อหล่อหล่ออยู่
ก็เลยไปโดนอยู่ <laughs> ก็ธรรมดาหล่อเป็นบางคนน่ะคนที่ใจดีก็ดีๆที่ว่าศาลตัดสินน่ะ
อืม อืม
ที่เขาจะมีศาลตัดสินนี่เขาเจ้าจังมา
ถูกถูกขังจักคน
เจ็ดคนรถคันเดียวนะ
พี่น้อง
<laughs> คนมีแต่คนลาว
ชีวิตของเจ้หนวด
มีแต่คนลาวคือกัน
มีแต่คุกกับคุก หากเราน่ะสาธุวะ บุญ บุญหลาย ก็เคยขึ้นอยู่โรงพักน่ะถูกจับอยู่ แต่ว่าเราน่ะแค่แบบ
ก็ไปอัน
ไปไถ่เงินออกมาแล้วก็ออกมาบัดนี้นะ
ก็อยู่ได้เดือนหนึ่งเขาก็ส่งมาเสื้อผ้าคาคิง
เดือนหนึ่งนะ
แม่นมันบ่มีตู้เปลี่ยนเด้
อื
เขาอยากมาแก้เอาอีกสมนำ
ม อื
เสื้อผ้าตัวเดียวนะเขาจะมาแก้อีกก็อดทนอยู่ไป
ม
ศาลเขาก็เอาไปตัดสินเขาบอก
บ่เขาให้ประกันอยู่บ่แหละตอนที่ถูกน่ะ
ทั้งปรับทั้งใหม่ ฮะ
เขาให้ประกันอยู่แบบว่าเราก็ประกันออกนี่นะ
บ่ ทั้งปรับทั้งใหม่
โอ้ ทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งปรับทั้งใหม่ <laughs> ทั้งจับทั้งปรับ สามพัน บาทเสียเงินไปเขา สามพัน เขาก็บ่เอาเขาให้มันอยู่ครบเดือนทำงาน
อืม อืม
สมบัติทำงานให้เขาวันละเจ็ดสิบบาทเขาว่าหักค่าแรงเขาว่านั่นแหละ เขาว่าแนวนี้
บ่ อั่น ภายในหนึ่งเดือนน่ะเจ้าถูกขังบ่หรือว่าแบบ
ถูกขัง
อ้าว
ในห้องขังเลยโลดแหละ
อ๋อ
ห้องน้ำเพียงแอวนี่
อื
ห้องน้ำก็ได้
ม ชีวิตของนางบ่ได้ราบรื่นบ่ได้สวยหรู เป็นกลีบกุหลาบเด้อพี่น้อง
แม่นประสบการณ์หลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย
อืม หากะถูกสองเทื่อนี่บ่ถูกขังนะตั้งแต่เกิดมานะ
แม่นๆๆแม่น
อ๋อ ถูกอยู่ปากคลองตลาดเทื่อหนึ่งพี่น้อง เจ็ดมื้อ <laughs> เจ็ดมื้อเอาหัวไปแล้วยังบ่ ยังบ่ ยังบ่หนักเท่าหนึ่งเดือน โอ้ย
หนึ่งเดือนแต่ทำงานอยู่ตลิ่งชันก็ก็อยู่ได้ไปประมาณ สองสาม เดือนแล้วตำรวจก็มาไล่ก็คือแล่นโตนข้ามทางรถไฟเขาเจ้า
อืม
คือสิรู้อยู่ดอกทางรถไฟตัวนั้นน่ะ
อืม
โตนจากอันชั้นสองลงไป
อืม
ลงไปข้างล่างเขาเจ้า
โตนไปกับไผ
กับหมู่หลายคนนะ
<laughs> หลายคน
<laughs> เพราะมีแต่
หลายคนมันก็ม่วนแหล้วแนวนะ
เพราะมีแต่คนลาวลงทางข้างอันตึกเขาเจ้า
เออ
แล้วก็ไปทางรถไฟเขาเจ้า ไปลี้อยู่แถวป่ากฐินนั่นแหละกินจนค่ำพู้นแหละจั่งมา
<laughs>
<laughs> เขาสิอันนั้น
<laughs> กินกฐินจนหยึงท้อง
แม่นๆแถวกฐินแถวนั้นแหละ
โอ้ย เป็นแต่หัวเนาะพี่น้อง
ประสบการณ์หลายอย่างพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็แล้วมันก็เลยบ่ค่อย
บัดนี้เลาก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย
บ่สำเร็จปานใด
แก่โตมาก็ไผสิอยากจากบ้านจากเมืองเนาะ
แม่นๆพี่น้อง
ที่เราไปก็คือเราอยากได้เงิน
อีกอย่างหนึ่งก็คือโควิดมันก็ค่อยไปบ่ได้ไปมาก็ไกล
อันที่เราจากบ้านไปน่ะคือเราอยากได้เงินมาสร้างบ้านสร้างเรือน พอได้อยู่แล้วก็พออยู่แล้วก็อยู่แบบนี้นะ
แม่น อยู่ชีวิตประจำวันคือเห็นนั่นแหละมาก็
แม่น แบบนี้แหละเลาก็พออยู่แล้วเลาก็อยู่
พอได้ใช้จ่ายนั่นแหละก็บ่ได้ว่าคือเขาเว้าน่ะหรูหราแบบนู้นแบบนี้บ่มีหยังดอกธรรมดา
แต่ว่าเลายังบ่ทันมีห้องน้ำหั้นแหละ จั่งขอบคุณนั่นแหละผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุคนที่ช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
โดย
ขอบใจหลายๆ ไว้พ้อกันใหม่พี่น้อง อัปเดตกันเดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมาใหม่ บัดมุงพู้นแหละหรือจั่งใด <laughs> เออ
<laughs> สิว่า ยังบ่ทันได้บอกเขาเจ้ามาเฮ็ดช่วยซ้ำนี่